อ่ะครับ ช่วงเวลานี้นะครับมื้อนี้ มายางสำรวจนะครับยางสำรวจ ป่าใหม่ป่าอะไรนะครับ มึงกันนะปลูกไว้แล้วมันเป็นยังไง นะครับ ปลูกไว้แล้ว มันเป็นจังได้นะครับ สำรวจธนาคารตัวนี้ ธนาคารนะครับพอได้ซีมอยู่ดีนะครับ เนี่ยใกล้แล้วนี่นี่นั่น นะใกล้แล้วใกล้สิได้ เบิกแล้วธนาคาร นะครับ ปลูกไว้นะครับตัดไปสองเทื่อแล้วนะครับ นี่ต่อ ต่อสองต่อนะครับประมาณต่อสองเนาะ นะครับ อืม หลักๆก็ตัดไป นะครับ กินกล่อมไปแล้วเทื่อหนึ่ง นะครับนี่ นี่ก็ใกล้แล้วเนี่ยนะครับเบิ่งเด้อบ่ได้เป็น เอฟ ซี นะครับที่ นะครับค่าไม้ค่าอะไรนะครับโรงงานก็อยู่ใกล้ๆก็สิปลูกนี่นี่ โรงงาน นะครับ บางคนก็ว่าโอ้มันยังจะปลูกต้นไม้ต้นจังซี่ต้นยูคาว่าซั่นว่า อ้าวนะครับพื้นดินมันพื้นที่มันเหมาะ ที่ปลูกจังซี่นะครับ มันก็มีเหตุปัจจัยมันอยู่นะครับ ก็สิได้ปลูก นั่น พอพอแล้วบางบางต้นก็พอแล้ว แต่ว่าก็ถ่ายเล็กน้อยถ่า มึงพ่อค้าเพิ่นสิมาถามนะครับ เนี่ย พ่อค้าเพิ่นสิมาให้ราคา นะครับเป็นหยังจังปลูกต้นยูคานะครับบางคนก็สงสัยบางคนก็บ่เห็นด้วยดอกนะครับ โอ้จังเสียจังไหนเนาะนะครับพื้นที่หรือว่า แหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำไฟฟ้านะครับ มันบ่เอื้ออำนวยนะครับถามว่าเฮ็ดได้บ่นะครับโซลาร์เซลล์ โอ้ยมันก็เฮ็ดได้อยู่นั่นละแต่ว่า มันก็ต้องลงทุนแหน่จักหน่อยเนาะนะครับ เนี่ยนี่ป่าหนึ่งมันสมัยประมาณ ประมาณไร่กว่าๆทั้งคนทั้งข้างล่างอีกประมาณสามสี่ไร่ นะครับ เออมันก็เป็นพืชที่บางคนก็บอกว่ามันกินดินนี่นะ ก็เป็นเรื่องเนาะปกตินะครับมัน จะปลูกทุเรียนปลูกอินทผลัมปลูก อ่า อย่างไรปาล์มจังนี่ นะครับ มันก็ต้องใส่ทุนใส่ความรู้ใส่ทุนหลาย เอาบ่ทันได้ถึงจุดจุดนั้นนะครับ ก็ปลูกจังซี่ไปซะก่อน นะครับ นี่นู่นปลาปลูกไว้นู่น นะข้างเรานี่ก็เฮ็ดนานะครับข้างล่างไง บางคนว่าคือบ่ปลูกต้นไม้พวกต้นยางต้นหยังกับ ไปแต่เป็นกินเห็ดกินหาวมาสั่นโอ้ยนะครับก็มีอยู่ป่าเห็ดป่าหยังก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ต้องช่วงเป็นช่วงหมุนเวียน ระบบเศรษฐกิจในครัวเรือนนะครับ ก็เลยได้ปลูกจังซี่นะครับ ถามว่าอยากปลูกบ่บักทุเรียน นะครับ อินทผลัมนะครับ ปาล์มบ่นะครับ ก็อยากปลูกอยู่แล้วแต่ว่ามัน ปัจจัยตัวแปรนะครับในด้านของงบประมาณ ในด้านของ น้ำ ไฟจังซี่นะครับ เขาก็นะครับยังอยู่ในช่วงของการ สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ นะครับ ปลูกแนวมันนะครับ พอได้ ใส่งบหลายนะครับ มือดีวันดีในภายภาคหน้าเอาสุขภาพแข็งแรงอายุยืน เอาก็จังค่อยขยับขยายไปก็ได้ดอกเนาะ นะครับเรื่องของ ธุรกิจ การทำมาหากินของคนแต่ละคน มันบ่คือกันเนาะครับเนาะเออนะครับอย่าว่ากัน ก็อย่าเฮาก็ นะครับเฮ็ดไปตามวิถีของเจ้าของนั่นละ นะครับ บ่ไปเบียดเบียนซึ่งกันและกัน นะครับ นี่ เฮ็ดเหมือนได้ได้ก็เฮ็ดไปตามกำลังเจ้าของนี่ละ นะครับ ถ้าเกิดบุญมาพลาทรง มีงบมีงบมีงบประมาณ เขาก็จัง ขยับขยายไปก็ได้ดอกนะครับบางคนมี เกิดมากก็มีต้นทุนชีวิตต่างกันแต่ละคนบางครอบครัวบางคนพ่อแม่หาไว้ให้หลาย นะครับ ก็บ่ได้ บ่ได้ขวดหาหลายนะครับก็มีทุนมีฮ้อนมีงบประมาณ ก็สิเฮ็ดหยังมันก็ง่ายนะครับ แต่บางคนบางครอบครัวนะครับ ต้นทุนชีวิต หน่อยหลายต่างกันนะครับ มันก็เลยนะครับต้องเฮ็ดไปตามวิธีของเจ้าของ นะครับ สู้ไปนะครับตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ไม่ต้องย่านนะครับ นี่แหละนะครับผู้ใดมีพี่น้อง นะครับข้าไม่อยู่ค่า อ่ากระซิบกระซาบบอกกันนะต่อๆกันไป นะครับก็คงที่ ใกล้สิพ่อขายแล้วล่ะนี่ขายได้แล้วละ มาตกลงราคากัน นะครับ ประมาณ รวมๆแล้วก็ ถึงโน้นนั่นก็ สามไร่กว่าสี่ไร่ ทั้งนี้ก็ประมาณสามสี่ห้าไร่ เสร็จเสร็จก็ประมาณ เจ็ดแปดไร่นี่แหละครับผมนะครับ มาเบิ่งมาแย่งกัน นะครับ อ่า ถือราคากันก็จังว่ากันเนาะ นะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็อยากเลี้ยงอยู่หรอกแต่ว่าหาทุนก่อน ขายอยู่ค่าปลานี่แหละได้สิไปซื้อควายมาไว้นี่จักแม่นี่สองแม่นี่ อ่าเฮ็ดไปนะครับ เอาแต่ว่าแต่ละจังหวะเขาก็ต้อง คิดนะครับ เป็นระบบ ขั้นตอนไป บ่แม่นว่าจะหอนได้หอนมีเนาะคนเฮา นะครับ ค่อยเปลี่ยนค่อยไปนะครับ บริหารจัดการนะครับอย่างน้อยๆก็นี่ ย่างสำรวจในออกกำลังกายนะครับ อ่านะครับ มีโรงงานอยู่ใกล้ๆครับ เนี่ยโรงงานอยู่ประมาณจากสามสองสามโลเนี่ยสามกิโลเนี่ย จากบ้านไปนี่ มันก็ง่ายในการขนส่ง ในการนะครับส่งโรงงาน อ่ะคลิปนี้เอาไว้สมีสักก่อนนะครับ สวัสดีครับ